เบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงนี่เลย
ดูเรา
เหมือนเขาซุ่มดูเราเฮ้ย
มึงได้อะไรวะออกมา
เราไม่ได้อะไรเลย
เอาของมีค่ามา
ของมีค่าเลย
คืออะไร
เขาไปรู้อะไรมาปะ
ที่คนลับแลให้พวกมึงอะ
คนลับแลที่ไหนไม่มี เรามาหา
เอามา
เรามาหาหน่อไม้
มึงไม่เชื่อกูเห็น
ครับผม ตอนนี้เราทั้งสองคนเนี่ยก็ได้กลับจากประตูเมืองลับแลแล้วทุกคนแต่ว่าไม่ได้เข้าไปข้างในลึกนะ
ใช่ครับ
เขาเขาเนี่ยได้เอาของบางอย่างเนี่ยมาให้เรานะก็ถือว่าให้เราเก็บไว้นะจริงๆเราบอกว่าเราไม่รับไปได้ไหมแต่ว่ามือเขาไล่ให้เราเอาไปนะทุกคนแต่ระหว่างเดินทางมาเนี่ยผมได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนคนสะกดรอยตามมายังไงไม่รู้นะทุกคน
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ผมว่าไม่ใช่คนเมืองลับแลแน่ๆแหละ แล้วผมก็ออกห่างจากประตูเมืองลับแลพอสมควรนะแล้วก็เราได้เบี่ยงเส้นทางมาอีกเส้นทางหนึ่งนะเพื่อกันไม่ให้คนรู้นะทุกคนแล้วก็เบี่ยงมาอีกทางหนึ่งแต่ระหว่างที่เราเดินมาเนี่ย มันเหมือนมีรอยสะกดอะไรสักอย่างนะที่เดินตามหลังมามันเหมือนคนมากเลยนะแต่เรามองหันไปไปแวบมาก็ไม่เจออะไรทุกคน
ใช่
วันนี้เราก็รู้สึกเริ่มระแวงกันละ เพราะว่าสิ่งที่ของเราเอามาเนี่ย มันอาจจะไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าเราคิดไปเองนะ แต่ว่าตอนนี้เราก็เดินมาเบี่ยงอีกทางหนึ่งก็ผมรู้สึกว่า อาจะได้ยินเสียงพวกน้ำนะค่อนข้างที่จะแรงมากด้านล่างแต่ผมว่าผมจะเดินลงไปทางน้ำเลยนะเพราะมันอาจจะใกล้ๆกับ
ใช่
ทางที่ เรามานะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะนี่คือผมที่อะไรที่ผิดปกติผมเลยจับกล้องถ่ายมาทุกคน ไปน้องมด เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับผม โอ้ฝั่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะทุกคนพอเราเบี่ยงมาทางนี้จะเจอพวกต้นไม้ใหญ่นะ นี่อันนี้เราอยู่บนอ่ากลางๆเขาทุกคน
ใช่ครับผม
เราลงมาเสียงอะไรอะ
อืม
เหมือนมีเสียงอะไรไม่รู้
นี่อะไรพี่
ไปไม่ต้องสนใจ เดินเลย อยู่กลางๆหุบเขานะทุกคน ตอนแรกเราเข้ามาเหมือนจะไม่ลึกนะพอเข้ามาเหมือนเป็นอีกคนละโลกเลยทุกคนไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่านะ มันค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรนะ ไป เดี๋ยวเบี่ยงมาทางนี้นะ
หอมไหม เอามามานะ ต้องเราไว้
เดี๋ยวเราเดินไปทางใกล้ๆน้ำหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวเราได้ยินเสียงน้ำด้วยนะ
ไล่ตามทางน้ำไปเลยน้องมดฮะ
เราได้ได้ยินเสียงน้ำด้วยนะ
ใช่ใช่
ฟังตรงนี้
ผมคาดว่าเดินอ่าใกล้ๆน้ำนั้นน่าจะปลอดภัยนะ แล้วเส้นนั้นน่าจะเป็นเส้นทางไหลทางผ่านหมู่บ้านของเรา พันหนึ่งน้องมด ทางไหนดี
อะไรนะ
ทางนี้เหรอ มันจะลงเหวนั่นน่ะ
เมื่อกันสีนี่ไม่ได้
พี่ว่าทางนี้ดีกว่าทางนี้เหมือนมันจะลงเหวนะตรงนั้นน่ะเหมือนจะลงเหวนะข้างล่างนะทุกคน
ทางไหน ทางนี้ใช่ไหม ใช่ ใช่นะ
เป็นเหวนะ
ไปแล้ว เดินมาทางนี้ดีกว่า
ไป ไปครับทุกคน คือเสียงที่เราได้ยินน่ะมันเงียบไปแล้วนะ
ใช่ ไม่ได้เสียง
ใช่คือเราได้ยินเสียงผิดปกติแล้วก็เลยจับกล้องมาถ่ายอีกนึงทุกคน โอ้ แถวนี้อุดมสมบูรณ์นะหน่อไม้ขึ้นนะทุกคนเจอไหม นี่นะสวยนะ กำลังกินเลยนะหน่อไม้
มาไหม
เนี่ยแต่มันขึ้นน้อยกอมันเล็กให้มันขึ้นเติบโตตามธรรมชาติ ไผ่มันน้อยอะ
ทีนี้เนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้วนะ
ใช่ครับผมถ้ามันขึ้นเยอะเนี่ยเราก็น่าจะเก็บได้อยู่แต่มันขึ้นน้อยนะเพราะกอมันเล็กเราอยากให้มันโตไปเลยนะทุกคน ทางไหนดีนะมด โอเคทุกคนตอนนี้ก็เหมือนสิ่งที่ผิดปกติน่ะได้หายไปแล้วนะ เราก็จะต้องรีบเดินกลับบ้านเลยทุกคน ไปถ้าผิดปกติเราก็จับกล้องขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะทุกคน น้องมอส พี่เจอเหมือนคนเดินผ่าน
ไหน
อยู่ฝั่งกอไผ่แถวนี้แหละน่าเจอไหมเจอไหม
ไหนพี่
นู่นนู่นนู่นมันแอบอยู่ในกอไผ่อะ เดินมาละ
เออเนี่ยเนี่ย
ทุกคนเป็นคนนะ มันไม่ใช่คนลับแลนะ
ใช่ไม่ใช่ชุดดำเลย
ชุดดำเลยอะ ชิบะคนบะ ไม่รู้ว่าเป็นคนหาเห็ดหรือเปล่านะ พอช่วงนี้เห็ดมันก็เริ่มขึ้นแล้วน้องมอส
ใช่ว่าจะเป็นคนเดินหาเห็ดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ใช่ ไม่ทำไมเขาต้องเดินแบบนั้น เขาคุยอะไรอะ
เอาไปเลยนะพี่
เป็นไรก็จะไม้ไม้คนละท่อน
โอเคพี่ ไปแล้ว
ไม้คนละท่อนนะ ถ้าเราไม่กลับเลยก็ไม่ได้ทุกคน เราต้องพยายาม ที่ต้องกลับบ้านนะ ไม่แน่นะเขาอาจจะหาเหตุนั้นทุกคน
แต่เราก็ไว้ใจไม่ได้นะ
ใช่ เดินเบี่ยงนะเดินเบี่ยงทางนี้นะ เราจะไม่เข้าใกล้นะเราจะเบี่ยงนะ
ไปดีกว่านะ โอ้โห เราทำบ้าน
มันเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงนี่เลย
ดูเรา
เหมือนเขาซุ่มดูเราเฮ้ย
มึงได้อะไรวะออกมา
เราไม่ได้อะไรเลย
เอาของมีค่ามา
เขามีค่าเลย
คืออะไร
เขาไปรู้อะไรมาป่ะ
ที่คนรับแรงให้พวกมึงอะ
คนรับแลที่ไหนไม่มี เรามาหา
เอามา
เรามาหาหน่อไม้
มึงไม่เชื่อกูเห็น
เห็นแล้ววะ
บอกเขาเห็น
ไม่มีคน เดินตามเราเลยนะมอสเขา
ออกมา
ใช่
อ้างเรื่องหรือเปล่า
เอาให้ดิพี่
มึงจะทายกู
วิทยถ่าย
เขาไม่ให้ถ่ายนะ ไม่ดิ
เหมือนเขากลัวที่เราถ่ายทุกคน
มึงจะทายกู
มอสถ้าเราไม่สู้ก็ไม่ได้นะ
ใช่อะไรไหม
เอาของมา
ของอะไรอ่ะ
แต่ผมช่วยน้องมอสด้วย
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย
เฮ้ย มาเลยมาไปมาอะไร เอ้ย
เอาน้องมอส มันล้มไปแล้ว
เอา ล้มล้ม
ตีเลย
เอาเลย เฮ้ย มีใครวะ
เฮ้ยมึง
มาพี่รัตตีเลย เอ้ย
เอาเลยน้องมอสตีตรงหัวมันเลย มันมันเหมือนมันสลบไปแล้ว
นิ่งแล้วพี่นะ นิ่งแล้ว
นิ่งยังนิ่งยัง
นิ่งแล้วพี่
นิ่งยัง กดคอมันกดกดคอไว้กดคอไว้ คอมตัวมันเลย
เป็นใครไม่รู้นะ
เป็นใคร มันแน่นิ่งจริงใช่ไหม
นิ่งจริงๆมันโดนตีหัวเมื่อกี้
อ๋อสลบไปแล้วทุกคน ไปธรรมัด กระเป๋ากระเป๋าอยู่ไหน
ก็อย่างนี้
ไปถ้ามันสลบปล่อยมัน
ไป
มันนิ่งไปแล้วทุกคน ไปหมดคอมครับ จริงๆอะมันก็ไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะแต่เหมือนมันจะอ้างอะไรบางอย่างทุกคน เหมือนกับว่า เราไปอะ มันอาจจะเห็นลางๆแต่มันไม่เห็นที่อยู่ของเมืองลับแลแน่ ตรงประตูแน่ทุกคน ไป ต้องเดินตามเส้นทางน้ำไปลงมา ตอนนี้ก็คือ
มันสลบไปแล้วนะ
ป่ามัน ป่ามันกว้างมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะดูทางก่อน บางอย่างที่ผมพูดไปนะอาจจะติดคำหยาบนะผมต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะครับผม
งานที่ทำหรือเปล่า
มันที่เหมือน ตะเลิดแต่ว่าก็ต้องตั้งสติด้วยนะ ถ้าเราไป มั่วเนี่ย หลงทิศหลงทางแน่ เดี๋ยวเราคิดดูก่อนนะ ป้ามอส เสียงน้ำไหลทางนี้ เราตามน้ำนี่ไปนี่เลยแล้วก็ไหลตามน้ำไปเลยเพราะว่าน้ำเส้นเนี่ยมัน ลงไปทางหมู่บ้านใช่สายเดียวกับหมู่บ้าน
ใครเดินหมู่บ้าน
เฮ้ยทุกคน ตอนเนี้ย
คนในหมู่บ้านหรือว่าใครนะ
ใช่ใช่ตอนนี้เราทั้งสองคนก็ปลอดภัยนะเหมือนมันโดนฟาดหัวไปทีเดียวสลบลงไปนะทุกคน
ใช่พี่
โดนโดนกลางกระบาลเลยนะ ทีเดียวเลยแหละเราฟาดตัวฟาดอะไรหลายรอบมากไม่เป็นไรนะคือโดนไปตรงหัวกระบาลทีเดียวสลบไปเลย
ใช่
น่าจะเป็นจุดอ่อนนะทุกคน ถ้าเราเดินไปก็สลบได้ โอเคตอนนี้ ใกล้ถึงเส้นทางน้ำละเดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบกลับไปยังหมู่บ้านนะทุกคน แต่ผมคาดว่าเขาไม่น่ารู้ทางประตูเมืองลับแลไหมนะทุกคน ครับผม เดี๋ยวผมก็จะขอตัวกลับบ้านนะ ก็สำหรับพี่ๆชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับน้องมอสด้วยนะครับไว้วันหลังเนี่ยผมจะถ้ามีโอกาสผมจะมาหาคนลับแลอีกนะแต่อาจจะเบี่ยงคนละเส้นทางนะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ปลอดภัยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ